อ่ะเริ่มนะครับอ่ะอยากให้ผู้จัดทั้งสองท่านพูดถึงที่ไปที่มาของโปรเจกต์นี้ครับผม
ก็สำหรับซีรีส์ Player ไม่อาจห้ามรักเราได้รับแรงบันดาลใจมาจากนิยายอะนะคะ ที่เป็นเล่มหนังสือ ซึ่งเป็นนิยายที่มีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจ เพราะว่าในตัวนิยายเองอะก็ได้รับความสนใจมาค่อนข้างนานแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มีใครหยิบเอามาทำเป็นซีรีส์หรืออะไรเงี้ยเราก็มีการพูดคุยกับคุณนักเขียน แล้วก็ได้หยิบนิยายเรื่องนี้มาทำเป็นซีรีส์ค่ะ
ความน่าสนใจของมันคืออะไรครับ
เอ่อในเรื่องน่ะมีครบรสทั้งมีกลิ่นอายของความรัก ความสนุกสนาน ความน่าติดตาม ความขบขันมีดราม่าด้วยเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการหยิบนิยายเรื่องนี้ขึ้นมาทำเป็นซีรีส์
อืม
อืมมันแตกต่างไงบ้างคะกับนิยายกับที่ทำซีรีส์
เอ่อตัวเล่มนิยายอ่ะเนื้อหาอาจจะไม่ได้ไม่ได้เยอะมากเท่าซีรีส์เรามีการเพิ่มอะไรเข้าไปบางอย่างให้ มีความน่าติดตามมากขึ้น มีความสนุกมากขึ้น เรามีการพูดคุยกับทีมเขียนบทแล้วก็ผู้กำกับในการเพิ่มเนื้อหาเข้าไปค่ะ
อย่างตอนที่เราอ่านตรงไหนมันคือตกเราให้เรารู้สึกว่าเราอยากหยิบเรื่องนี้มาถ่ายทอดเป็นซีรีส์ผ่านหน้าจอ
เออเป็นซีรีส์ที่ถ่ายทอดจากตัวละครทั้งสองตัว บางเรื่องอ่ะดำเนินด้วยตัวละครเพียงตัวเดียวจากมุมมองเดียว แต่ว่าของเรื่อง Player อ่ะมันช่วงแรกอาจจะเป็นตัวละครหลักหนึ่งคนถ่ายทอดเรื่องราวออกมาแต่พอผ่านผ่านไปสักพักเราก็จะได้เห็นมุมมองจากตัวละครอีกตัวหนึ่งด้วย คือไม่ได้ถ่ายทอดผ่านตัวละครแค่ตัวเดียว แล้วก็ไม่เพียงแค่คู่หลักอะค่ะ บรรยากาศรายล้อมทั้งหมดในเรื่องจะพาให้เรารู้สึกสนุกแล้วก็น่าติดตามเรื่องราวไปจนตลอดจนจบเรื่อง
อ่ะทำไมถึงต้องเป็นอ่ะคู่คู่รุ่นก่อน
เนื่องจาก character ในในตัว <laughs> ซีรีส์จริงๆน้องค่อนข้างตรง character
Character ค่อนข้างชัดมากนะคะ
ใช่ใช่
จริงๆค่ะ
ถ้าถ้าถ้าใครที่มีโอกาสได้อ่านตัวนิยายอะนะคะ ก็จะทราบว่าตัวนางเอกที่ชื่อพี่พลอยเนี่ยเป็นดารานางร้ายที่มีความเป็นแฟชั่นค่อนข้างสูง ซึ่งตัวน้องไอก็ตอบตรงนั้นอยู่แล้ว ค่อนข้างตรง character มาก
ตัวหอมด้วยไหม
ตัวหอมใช่ใช่ตัวหอมค่ะ เจอกันครั้งแรกคือน้องมาพร้อมกลิ่นหอมอยู่แล้วด้วย กับในนิยายก็ก็เป็นแบบนั้น แล้วก็ตัวละครปันที่เป็นคู่กัน ก็มีความสดใสน่ารัก มีความฉลาด แล้วก็มีความมั่นใจ ซึ่งจริงน้องมี่ก็ตามที่เห็นเลยค่ะ จริงๆเออ cast มากับตัวบทละครค่อนข้างตรงกันค่ะ ใช่
อ่ะคู่นี้ครับ
คู่นี้เหรอคะ
คู่รองเองก็เป็นสีสันของเรื่องนี้ จริงๆ อยากให้ติดตาม เพราะว่าก็มีความแก่นแก้วใดๆ สองคนนี้ก็เหมาะกับบทที่ตัวเองได้รับเช่นกัน เจก็มีความคูลๆเป็นเอ่อในเรื่องจะเป็นดาราที่เป็นระดับเอเชีย ซึ่งก็น้องก็เหมาะสมนะคะ ไม่ไม่น่ามีใครอยากโต้โต้แย้งอะไร ส่วนส่วนปรางที่เป็นคู่เขาก็ตามบทในเรื่องก็ค่อนข้างเหมาะสม ลักษณะส่วนตัวหรือว่าลุคภายนอกค่อนข้างตรงกับตัวละครทั้งสี่ตัวอยู่แล้วค่ะใช่
อ่ะขยับมาที่คู่แรกอ่ะไอ้
อ่ะมาตรงกลางเลยลูก
ตรงกลางหนึ่งอ่ะ
ค่ะเราเห็น
เอาตัวหอมลูก อ่ะเป็นไงบ้างพออ่าน
ค่ะ
character แล้วมันตรงกับไอยังไงบ้าง
คือรู้สึกว่า character พี่พลอยอะตรงกับตัวเราในหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน คือภายนอกก่อนเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ห่างจากตัวเรามาก ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวหรือว่าสิ่งที่เขาชอบ สิ่งที่เขาเป็น ส่วนข้างในของเขาอะเราก็ต้องมาศึกษาแล้วก็ follow ตาม character ของตัวละคร ซึ่งซึ่งตอนที่อ่านอะเรารับเล่นเรื่องนี้จาก character พี่พลอยค่ะ ยังไม่ได้อ่านทั้งหมดเรื่อง แต่เรารู้สึกว่าเป็น character ที่น่าสนใจ และเป็น character ที่ใหม่แล้วเรายังไม่เคยได้แสดง
อืมจริงๆเมื่อกี้เขาทักว่าตัวหอมเราหอมจริงป่ะ
หนูใช้เดือน
ดมไปหมดเลยตรงนี้ถึงของปลอมเลยเออ
ลองดม ใกล้
เออ
เดี๋ยวหนูดมให้เดี๋ยวหนูดมให้
เออ
อ่ะ
อ่านไม่มี
มิมี่เป็นยังไงบ้าง character
ก็เมื่อกี้ขอตอบของพี่พลอยก่อนว่าตัวหอมจริงไหมคือจริงค่ะเขามีเทคนิคการฉีดน้ำหอมด้วยนะคะ
โอ้
หอมจนหนูต้องถามว่าฉีดยังไงเขาก็บอกว่าฉันไม่ได้ฉีดชุดชุดชุดฉันฉีดชุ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 ด
คือฉีดหรืออาบ
เปลือง
ใช
อาบค่ะ เปลืองมากต่อ
่
เออ
เดือน
อ่า character มันเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะของมี่นะคะก็รับบทเป็นปันค่ะซึ่งจะเป็น graphic design นะคะที่มีความมั่นใจมีความซุกซนเนาะเป็นน้องคนเล็กแล้วก็รู้สึกว่าในเรื่องอะค่ะเขาจะต้องมาหาบางอย่างจากพี่พลอยแล้วก็แบบว่าเป็นความรักที่เกิดขึ้นระหว่างการเล่นเกมก็จะมีการแบบชิงไหวชิงพริบกันนะคะแต่เอ่อโทนเรื่องเนี่ยก็จะมาใน mood ของ romantic comedy
ใช่แต่ก็จะมีความดราม่าเข้ามาเล็กๆ
อืม
อืม
เหมือนอย่างที่พี่เดียบอกคือตอนแรกมันจะเป็นการเล่าเรื่องมุมมองของปัน
ของปัน
ส่วนใน part หลังจะเป็นการเล่าเรื่องผ่านในมุมของเรา ก็คือเหมือนเป็นการเล่นเกมกันไปเล่นเกมกันมาของสองสองตัวละครพวกเราอะค่ะ
อืมอันนี้คือแบ่งคนละสมมติถ้ามีสิบสอง อี พี ก็คือคนละหก อี พี ป่ะถ่ายทอดแต่ละมุมแบบ
ๆเป็นการเกลี่ย
เกลี่ยประมาณนั้นนะคะคือ
ใช่อาจจะมีสลับบ้างอะไรอย่างเงี้ย
คือสลับไปสลับมาเป็นการเล่าเพื่อให้สนุกขึ้นไม่ได้แบ่งแบบชึบขนาดนั้นแต่ว่า
อ่าให้ให้
จะเป็นการเล่าเหมือนแบบเป็น mood ของตัวปันก่อน
มุมมอง
แล้วก็จะเป็นมุมมองของตัวเราว่าทำไมเราถึงได้เป็นแบบนี้
อืม
แล้วทำไมตัวเขาถึงได้เป็นแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมให้ฝากว่าคู่เรามันน่าติดตามยังไง
ใช่ค่ะ
คู่เราน่าติดตามมากค่ะ เพราะว่ามันสนุกตั้งแต่ตอนแรกเลยสนุกตั้งแต่ตอนที่เขามาแบบใน teaser เนาะสนุกตั้งแต่ตอนที่เขามาเมาอยู่ที่ห้องเราแบบตื่นมาไม่รู้เรื่อง
ใช่
อันนั้นก็สนุกแล้วแล้วคราวนี้มันก็จะเป็นการแบบเราก็จะเล่นไปกับเขาเล่นเกมไปกับเขาในช่วงแรก
ใช่ค่ะคือเหมือนกับตัวปันเนี่ยเขาก็จะคิดว่าพี่พลอยอ่ะเป็นเหยื่อของเขาแน่ๆค่ะ แล้วก็แบบว่ามีความมั่นใจไปสูงที่จะไปอ่อยพี่พลอยเพื่อที่จะล้วงความลับบางอย่างใช่ไหมคะ แต่พอหลังๆความจริงก็จะเริ่มค่อยๆเปิดเผยขึ้นมาความสนุกมันก็เลยจะเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
อ่าอ่ะถัดมาเกตกับ
ใช่ค่ะ
นิ่ง
นิ่งนิ่งอ่ะขึ้นมากัน
ค่ะ ของเราก็จะ
ถ้าหนูขยับมาตรงกลางเลยลูก
อ่าได้ค่ะของคู่เรานะคะก็จะเป็นคู่รักกันแล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้เล่นเกม
ขยับมาตรงกลางมองกลางก่อนลูกอ่ะแป๊บนึง สองคนมาอยู่ฝั่งนี้ก็ได้กันไม่ได้ balance เดี๋ยวตกขอบกันหมดแล้วลูก อ่ะแนะนำตัวก่อนว่ายังไง
สวัสดีค่ะ GraceHarper ค่ะรับบทเป็นเจเจราพัฒน์ค่ะ ก็ในเรื่องนะคะก็เป็นเอ่อเป็นเป็นนักแสดงแล้วก็เราก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มั่นคงแล้วความ ชีวิตของเราส่วนใหญ่ก็อยู่จะจะอยู่ที่ความรักจะอยู่ที่เขาเลย
ใช่ค่ะค่ะสวัสดีค่ะหนิงหนิงมาริกาค่ะรับบทเป็นปรางค่ะก็ในเรื่องจะเป็นพี่สาวของปันค่ะหนิงรู้สึกว่าบทที่หนิงได้รับก็คือเป็นพี่สาวที่สงสัย <laughs> ก็คือแบบ
เป็นโคนัน
ใส่ใจ
จะเป็นคนนั้นจะใส่ใจคนรอบข้างไปหมดเลยว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหนิงว่าจะเป็นมุมมองแทนคนดูในระดับหนึ่งด้วยเหมือนเราจะคอยสงสัยให้คนดูคิดตามว่าเอ๊ะความสัมพันธ์ตรงนี้ไปถึงไหนแล้วประมาณนี้ค่ะแล้วก็อยากจะจัดการให้ทุกอย่างเป็นไปในแบบแผนที่เรียบร้อยในความคิดของตัวเองประมาณนี้ค่ะ
คนนั้น ใส่ใจ
อย่างในเรื่องคือเราต้องเป็นเป็นแฟนกันก่อนเป็นกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเป็น
มันยากไหมหรือว่ายังไง
ก็
ไม่
ยากไหมไม่ยาก
ไม่ไม่ยากเลยค่ะ
จริงๆในนิยายอะค่ะไม่ค่อยมีเส้นเรื่องของเรามากนักแต่ว่าตัวเอ่อซีรีส์จริงเนี่ยก็มีการเขียนเส้นเรื่องเพิ่มขึ้นมาค่ะก็อยากให้เราติดตามนะคะว่าจะเป็นเรื่องอะไร
อืมอย่างคู่เรามันเป็นรสชาติแบบไหน
คู่เราถ้าเป็นรสชาติเหรอคะ อ่ะมีหวานหวานอาจจะมีปนขมนิดนึงนิดนึงนิดนึงใช่ค่ะ
นิดนิดนิด เป็นเป็นคู่ที่จะมาสร้างสีสันนะคะ
อันนี้
แล้วก็เป็นคนที่สังเกตการณ์สองคนนี้ว่า
อ๋ออยากใส่ใจ
บีหนึ่ง
ใส่ใจใส่ใจหน่อย <laughs> เอ๊ยยังไงมีสอง
บีหนึ่งคิดเหมือนฉันไหม บี ใช่
โคนันข้างบ้านนี่เอง
ใช่
อันนี้คือเป็นยูริเรื่องแรกของเราสองคนเลยปะ
ใช่
มันต้อง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ปรับตัวยังไงบ้าง
โอ้ ค่ะ
ส่วนตัวเกรซเกรซแทบไม่ได้รู้สึกว่าต้องปรับตัวอะไรเลยแค่ทำการบ้านเรื่อง character แล้วก็เข้าคลาสเวิร์กช็อปแค่นั้นเลยค่ะไม่ได้รู้สึกว่าอุ้ยเราต้องเราต้องปรับตัวเยอะหรือว่าเราเครียดหรือกดดันไม่เลยค่ะมีความสุขกับโปรเจกต์นี้มาก
ใช่ค่ะหนิงก็ไม่ได้ปรับตัวอะไรมากเพราะนี่ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกเหมือนกันใช่ค่ะเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ได้เล่นก็คือก็ทำการบ้านตัวละครอะไรแบบตามปกติเลยค่ะ
อืม
อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้ค่ะ cast ค่อนข้างตรงมากๆเลยทำให้เราไม่ได้ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ตัวเราเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะเราสองคนเหมือน character กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะอุ้ย
คืออยากใส่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์หรอ
พูดอย่างนี้เลยนะ ใช่
ร้อยมา
แบบ
ชอบค่ะ
ชอบยุ่งเรื่องคนอื่น
อยากใส่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
ใช่อยากใส่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์เราแคร์คนอื่นมากๆเราก็เลยใส่ใจคนอื่นเยอะค่ะ
ก็คือออกมาแล้วก็เข้าบทบทได้เลยเข้าฉากเลยไม่ต้องหยิบบท
ทั้งหมดเลย
ใช่คือมัวแต่สนใจเรื่องคนอื่นจนเรื่องของคู่เราก็
ใช่ค่ะ
ลืม
เอ้ย spoil ปะเนี่ย
ยังไม่ได้เล่าเลยลูก เอออ่ะสุดท้ายแล้วฝากคู่เราให้ติดตามคู่เราว่ามันจะมีรสชาติยังไง
ค่ะก็อยากฝากเรื่องนี้นะคะก็พวกเราก็ตั้งใจกันมากๆเลยอยากให้ติดตามเส้นเรื่องของพวกเราด้วยอยากให้ลุ้นว่ามันจะเป็นไปในทางไหนละกันค่ะ
เรื่องที่สำคัญ โปรเจกต์นี้ อืมอ่ะผู้จัดสองคนอยู่ตรงกลางเลยครับฝากโปรเจกต์
กลับมาเลย อันนี้อีกหนึ่งคู่คู่สาม
ก็สำหรับโปรเจกต์
คู่สาม
ไม่เดี๋ยว
อันนี้อีกคู่หนึ่งค่ะ
<laughs>
คู่สามค่ะ
ก็สำหรับโปรเจกต์ของ Player นะคะ ก็ขอฝาก Hard Pop Studio ไว้ในเอ่ออ้อมใจของแฟนๆทุกคนของพี่ๆสื่อทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube TikTok X หรือว่า Facebook Instagram ด้วยค่ะ Hard Pop Studio Search ได้เลยค่ะ ขึ้นค่ะ
นอกจากสองคู่นี้ก็ยังมีคนอื่นรายล้อมอีก
ใช่ค่ะนักแสดงเสริมรายล้อมก็ค่อนข้างน่าสนใจมาก
อืมเราจะได้ดูเมื่อไหร่ครับผม
ค่ะ
เออช่วงจริงๆก็
เราบอกได้เลยไหมเราบอกได้เลยไหม
เราบอกได้เราเป็นผู้จัดเราพูดอะไรก็ได้
ช่วงปลายปี เป็นช่วงปลายปีค่ะ ช่วงเดือนตุลาจริงๆ ติดตามข่าวสารรายละเอียดทางเพจของ Hard Pop ก็ได้ แต่ว่าตุลาละค่ะ
ก็บอกแล้ว
บอกเดือนก็บอกแล้วเผื่อ
วันที่อย่างเดียวครับวันที่อย่างเดียว
ที่อะไร ใช่
โอเคครับ
ช่วงเดือน
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ